เกิดการขายนอกกระดานขึ้นครับทำให้หุ้น DIGI เนี่ยนะฮะวิ่งขึ้นไป ceiling วันนี้ครับบวก 30% กันเลยทีเดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะครับแล้ววันนี้ผมมีข่าวมาเล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับหุ้นตัวหนึ่งฮะนั่นก็คือ DIGI นะหรือ Digital Tech Planet จำกัดมหาชนเนี่ยนะฮะเกิดการขาย big lot นอกกระดานครับที่ราคา 0.21 หรือว่า 21 ตังค์นะฮะ ราวๆ 4-5 รายการเนี่ยนะครับรวม 330 ล้านหุ้นราวๆนี้นะครับคือถามว่าไอ้330 ล้านหุ้นเนี่ยมันเยอะแค่ไหนมันเป็นเงินประมาณ 70 กว่าล้านบาทครับ เป็นจำนวนหุ้นก็ราวๆ 21% ของทุนจดทะเบียนนะฮะ ประมาณนั้นเลยนะฮะเกิดจากที่ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับเกิดการเทนะครับเทหุ้นออกไปเขาอ้างว่าปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยส่งผลให้ครับวันนี้เนี่ยราคาของ DIGI เนี่ยครับวันนี้เนี่ยบวกไป 6 สตางค์ไอ้คำว่า 6 สตางค์เนี่ยมันไม่ได้ดูเยอะเลยนะแต่นะครับตัวของเขาเนี่ยตัวแค่ 20 ตังค์เนี่ยบวกไป6 สตางค์เนี่ยนะครับมันคือการบวก 30% หรือว่าเป็นการชน ceiling นั่นเองนะฮะก็เป็นที่น่าสนใจครับแล้วก็เป็นที่น่าจับตาด้วยนะครับแต่นะก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปทัวร์งบการเงินนิดนึงเราจะได้รู้จักหุ้นตัวนี้มากขึ้นครับ ตัวนี้ก็เป็นงบการเงินของ DIGI เนี่ยนะครับ ต้องถือว่าแบบ เห็นแล้ว ร้องโอ้เลยนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่า เหมือนกับทำธุรกิจการกุศลนะไม่เน้นกำไรนะ อันนี้คือ กำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยนะอันนี้คือรายได้รวมครับ รายได้รวมโอ้โหปีนี้มีกระโดดไป800 ล้านนะแต่800 ล้านนี่ดันขาดทุนมากขึ้นเสียอีกนะครับ ROA ROE นี่ไม่ต้องดูฮะเพราะว่ามันติดลบทั้งหมดเลยนะครับ Net Profit ก็ติดลบ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มันติดลบเยอะๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ ไอ้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยครับที่มันเสียหายครับ มันหายไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ จาก700 ล้านครับปัจจุบันเหลือ221 ล้านเผลอๆนะถ้าลดลงไปกว่านี้อาจจะขอเพิ่มทุนนะเดี๋ยวเราลองไปดูราคาบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง อันนี้คือราคาของ DIGI จากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะโอ้มาจาก แทบจะเรียกว่ามาจาก2 บาทนะ2 บาทกว่าๆนะฮะ ก็เขาทำไว้ดีครับในสมัยก่อนเคยไปถึง3 บาทด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลงมาแบบระเนระนาดอะนะครับ ก็ดูจากงบอะที่เห็นนะเมื่อกี้ฮะเขาเน้นการกุศลมากกว่าแล้วในปัจจุบันเนี่ยดูดิ มันเจอ big lot เห็นไหม มันก็เลยทำให้เกิดแท่งเขียวยาวแท่งนี้ขึ้นนะฮะ ไอ้แท่งนี้เนี่ยแท่งนี้เนี่ยดูดิ volume การซื้อขายโอ้ นะครับ พอเกิดทรงอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ไอ้ selling ที่เห็นในวันนี้เนี่ยนะครับคืออยากให้พิจารณานิดหนึ่งฮะ พิจารณายังไงครับคือ ลองดูภาพในอดีตก็ได้ครับหุ้นเนี่ยเวลาดูเขาก็ต้องดูสันดานเก่าๆนะฮะ เนี่ยมันมีนะไอ้ volume ที่มันเข้ามาเนี่ยนะฮะเนี่ย volume ที่เข้ามาพอมี volume เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดแท่งเขียวยาวแล้วก็จะบวกไปช่วงหนึ่ง เห็นไหมฮะเกิดแท่งเขียวยาวแล้วก็จะบวกไปช่วงหนึ่งสั้นๆนะอันนี้กราฟ day นะครับตัวนี้เป็น day เช่นกันครับในวันนี้เนี่ยนะครับที่มันเกิดขึ้นวันนี้คือ วันที่14 มกราเนี่ยนะครับปี62เนี่ยนะ มันเห็นว่าบวกแท่งเขียวเนี่ยมันก็จะมีบวกไปอีกนิดนึงแหละสำหรับใครที่ต้องการเข้าไปเก็งกำไรเนี่ยโอ้ คืออยากให้ตระหนักดีๆนะ ตั้ง belt ดีๆนะครับตั้ง cut loss ดีๆแล้วก็กราฟที่เข้าไปดูใช้ day เป็นเทรนแล้วก็ใช้60 นาทีในการตัดสินใจโอเคไหม ไม่ได้ห้ามนะแต่ถ้าใครอยากจะเข้าไปเสี่ยงอะไรอย่างนี้ก็ ลองดูครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะไปพิชิตหุ้น selling นะครับ ยังไงกันบ้างครับคือสำหรับใครนะฮะที่ต้องการที่จะเข้าไปเก็งกำไรในระยะสั้นๆเนี่ยโอเคอยู่นะแต่ แนะนำว่าใช้กราฟ60 นาทีนะครับในการดูแล้วก็ใครที่ต้องการลงทุนในระยะยาวเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากเห็นงบการเงินเนี่ยก็พอที่จะเดาได้นะฮะยกเว้นมีกรณีหนึ่งครับคือหลังจากที่มีการปรับโครงสร้างหุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยบริษัท พลิกกลับมาสามารถทำกำไรได้เลยเนี่ยราคามันก็จะวิ่งขึ้นนะฮะโอเคไหมแต่ตอนนี้คือเรารอให้หวยออกก็ไม่ได้สายครับรอให้แบบบริษัทปรับตัวนั่นนู่นนี่จนสามารถที่จะทำกำไรได้จริงๆอ่ะไม่เอาข่าวนะ เอาแบบเล่นชัวร์ๆดีกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่ตัดสินใจอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของการลงทุนของแต่ละคนเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย